คุณผู้ชมคะเรื่องนี้มีหลายมิติที่ต้องคุยกันนะคะความสำคัญจากเดิมที่มีมติครม.ในปี ห้าสาม จนถึงวันนี้มีความพยายามในการขยับเพื่อที่จะทำให้สิทธิของชนเผ่าพื้นเมืองได้มีมากขึ้นตามวิถีชีวิตที่สอดคล้องกับภูมิปัญญาเดิมและวัฒนธรรมเดิมที่มีค่ะแต่เมื่อตัวมติเองไม่ใช่กฎหมายการปฏิบัติตามมติครม.จากปี ห้าสาม มันจึงปฏิเสธไม่ได้ว่าความเข้าใจของเจ้าหน้าที่ซึ่งหลายหน่วยงานบางจุดอยู่ในป่าเนี่ยนะคะก็จะไปเกี่ยวเนื่องกับเขตอุทยานก็มีเจ้าหน้าที่ของอุทยานมีเจ้าหน้าที่ของป่าไม้อะไรไปหลายส่วนด้วยกันดังนั้นตรงนี้แหละค่ะมันมีช่องโหว่ในการปฏิบัติอยู่ทำให้ทางเครือข่ายชนเผ่าพื้นเมืองก็จับมือกับหลายภาคส่วนรวมถึงศูนย์มนุษยวิทยาสิรินธรด้วยนะคะผลักดันให้ประโยชน์เดิมในมติครม.ปี ห้าสาม นั้นสามารถที่จะพัฒนาขึ้นไปสู่ร่างพรบที่ตอนนี้กำลังจ่อผลักดันเข้าสู่สภาวันนี้ชวนคุยกันในรายละเอียดเพื่อให้คุณผู้ชมทางบ้านเข้าใจมากขึ้นเพราะนี่จะทำให้สังคมไทยมีความหลากหลายและไม่ตัดตอนวัฒนธรรมที่มีนะคะวันนี้ชวนคุยกันกับแขกรับเชิญสองท่านออนไลน์พูดคุยในรายการค่ะท่านแรกนะคะตัวแทนจากชาวเลแล้วกันค่ะพี่เก๋วิทยวัฒน์เทพสงฆ์นะคะผู้ประสานงานเครือข่ายชาวเลอันดามันนะคะและอีกหนึ่งท่านค่ะอาจารย์ต้นคุณอภินันท์ธรรมเสนานะคะศูนย์มนุษยวิทยาสิรินธรสวัสดีทั้งสองท่านค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ค่ะคงต้องเริ่มต้นด้วยให้ทั้งสองท่านอัปเดตสถานการณ์ก่อนนะคะขอเริ่มที่พี่เก๋ก่อนเพราะว่าพี่เก๋เองก็เป็นหนึ่งคนที่พาพี่น้องเครือข่ายมาร่วมชุมนุมกับ พรีมูฟ ล่าสุดด้วยพอจบจาก พรีมูฟ พี่เก๋กลับบ้านไปลงพื้นที่ทันทีเกาะเหลาจังหวัดระนองพี่เก๋คะสถานการณ์ในพื้นที่สิทธิ์ของชาติพันธุ์ชาวเลที่เกาะเหลานี่ยังยังมีอะไรที่เข้าไม่ถึงอีกมากไหมคะพี่เก๋คะ
ครับก็หลังจากกลับจากชุมนุมเนี่ยเราก็แบกความหวังมาสามเรื่องนะครับเรื่องที่หนึ่งก็คือเรื่องพรบชาติพันธุ์ที่ที่เราเสนอเข้าไปแล้วก็ไปอยู่ในมือนายกอันนี้เป็นส่วนที่ภาคประชาชนเสนอใช่ไหมครับ แล้วก็ ตัวที่อย่างน้อยอ่ะก็คือนายกได้รู้แล้วล่ะว่ากลุ่มชาติพันธุ์กำลังติดตามพรบตัวนี้อยู่
ค่ะ
ท่านจะพิจารณาอะไรเนี่ยก็ขอให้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 ท่านตัดสินใจดีๆอะไรอย่างเงี้ยครับ ให้เห็นแก่พวกเราด้วยแล้วก็สองก็คือเรื่องของกลไกคณะกรรมการ ชาวเลกะเหรี่ยงระดับชาติที่พวกเราพยายามยกระดับให้เป็นกรรมการชาติพันธุ์แต่ว่าโดยภารกิจแล้วเนี่ยก็ คณะกรรมการชุดนี้เนี่ยก็จะมาติดตามควบคุมมติครม.ทั้งของชาวเลทั้งของกะเหรี่ยงแล้วก็เรื่องสภาพปัญหาอื่นของกลุ่มชาติพันธุ์ด้วยนะครับก็ท่านอนุชานาคาศัยเนี่ยรับที่จะแต่งตั้งรับที่จะเป็นประธาน ในคณะกรรมการชุดนี้แล้วก็รอการแต่งตั้งอยู่ให้ให้ทางสปน.เนี่ยตอนนี้ก็น่าจะอยู่ระหว่างการ จัดทำแล้วก็ ประสานกับหน่วยงาน ที่ที่จะมาเป็นคณะกรรมการแล้วก็หลังจากนี้ก็จะมีการเสนอส่วนส่วนความหวังที่สามก็คือเรื่องของเขตคุ้มครองทางวัฒนธรรมของกลุ่มชาติพันธุ์ซึ่งก็ในส่วนของชาว
ค่ะ
ก็มีสิบ สิบสามพื้นที่ที่ได้เสนอได้ประกาศปีนี้แล้วก็อีกหนึ่งพื้นที่ก็คือนับรวมแล้วสิบสี่พื้นที่แล้วก็ยังมีอีกสามพื้นที่ที่เป็นพื้นที่ต้นแบบที่ทางจังหวัดเนี่ยได้เสนอไปกับศูนย์มนุษย์นะครับ ก็พื้นที่คุ้มครองทางวัฒนธรรมเนี่ยเกาะเหลาเนี่ยก็เป็นหนึ่งในสิบสี่พื้นที่นั้นนะครับที่จะต้องเป็นพื้นที่ได้รับการคุ้มครองตามนโยบายตามมติครม.ซึ่งมีศูนย์มนุษย์แล้วก็ได้ได้ได้สนับสนุนใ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 นบทบาทของกองเลขานะครับในบทบาทของของผู้สนับสนุนที่ที่ ที่ได้รับช่วงต่อมาจากกระทรวงวัฒนธรรมอีกทีหนึ่งก็แล้วก็มูลนิธิชุมชนไทยแล้วก็ภาคีอันนี้เนี่ยในเขตคุ้มครองทางวัฒนธรรมเนี่ยนะครับเราก็มีทั้งหมดกระจายอยู่ห้าจังหวัดแล้วก็ ตอนนี้เนี่ยที่เกาะเหลาเนี่ยที่เราต้องลงที่นี่ก็เพราะว่าเกาะเหลาเนี่ยมีปัญหาทั้งที่อยู่อาศัยที่ทำกินพื้นที่ทางจิตวิญญาณเรื่องสุขภาพเรื่องการศึกษาเรื่องการเข้าถึงสวัสดิการทั้งหมดเนี่ยเป็นปัญหาที่เกิดขึ้นจากการไม่มีบัตรประชาชนด้วย
อืม อืม
ในเขตคุ้มครองต่างๆเนี่ยเรา มีมีมีคล้ายๆแผนงานว่าจะต้องเป็นการยกระดับความร่วมมือการแก้ไขปัญหาแล้วก็ส่งเสริม รวมถึงตอนนี้เนี่ย พอพอเมื่อวานเนี่ยครับที่ได้ได้มีเจ้าหน้าที่ทั้งภาคส่วนของท้องที่ท้องถิ่นทางสาธารณสุขนะครับเข้าไปเข้าไปดำเนินการร่วมกันก็เกิดเป็นแผนแผนความร่วมมือทั้งแก้ไขปัญหาเรื่องบัตรประชาชนแก้ไขปัญหาเรื่องสุขภาพแก้ไขปัญหาเรื่องการเข้าไม่ถึงสวัสดิการต่างๆอันนี้มันก็จะเป็นเรื่องที่บูรณาการรวมถึงเราไปคุยกันถึงเรื่องการส่งเสริมแผนการท่องเที่ยวแผนงานการแปรรูปแล้วก็อู่ซ่อมเรือของพี่น้องที่เกาะเหลานะครับทั้งหมดนี้เนี่ยจะเป็นการดำเนินการเขตคุ้มครอง
ค่ะ
ทั้งเรื่องการแก้ไขปัญหาและส่งเสริมเพื่อรองรับกฎหมาย คุ้มครองกลุ่มชาติพันธุ์ที่กำลังจะเกิดขึ้นครับ
ค่ะจากสถานการณ์ในพื้นที่ที่พี่เก๋เล่าแล้วก็ที่เราประมวลให้คุณผู้ชมฟังตลอดทั้งรายการเนี่ยจะเห็นว่ามีปัญหาคล้ายๆกันไม่ว่าคุณจะอยู่เหนือใต้กลางอีสานนะคะแต่ว่าอยากจะขยับไปถามที่อาจารย์ต้นค่ะอาจารย์ต้นคะเอาเข้าจริงศูนย์มนุษยวิทยาสิรินธรทำงานเรื่องนี้กับเครือข่ายชนเผ่าพื้นเมืองมานานค่ะอาจารย์มองเห็นว่าพรบหรือว่าร่างพรบฉบับนี้มันจะขยับไปหน้า ไกลกว่าตัวมติครม.ปีห้าสามยังไงบ้างมันจะแก้เรื่องที่สิบเอ็ดปีกว่าๆไม่ถูกแก้ยังไงบ้างเชิญอาจารย์ต้นค่ะ
ครับผมขอบคุณนะครับผมคิดว่าประเด็นของการมีพรบฉบับที่กำลังจะมีนี่นะครับคือพรบผมขอเรียกกลางๆว่าพรบชาติพันธุ์แล้วกันนะครับเนื่องจากเนื่องจากตอนนี้เนี่ยมีการเสนอพรบลักษณะแบบนี้นะครับห้าฉบับด้วยกันซึ่งก็มีลักษณะเนื้อหาใกล้ใกล้เคียงกันนะครับ เออผมเรียนอย่างนี้ครับว่าจริงๆแล้วการมีกฎหมายฉบับนี้เนี่ยมันมีความสำคัญอยู่สามนัยยะด้วยกันนะครับมีจะมีการเปลี่ยนแปลงอยู่สามเรื่องด้วยกันผมเอาเรื่องแรกก่อนเรื่องที่เห็นเป็นรูปธรรมชัดเจนก่อนคิดว่าเรื่องแรกเนี่ยคือการเปลี่ยนแปลงในเชิงของความรับรู้ของพี่น้องกลุ่มชาติพันธุ์เอง
อืม
เพราะที่ผ่านมาเนี่ยนะครับแม้ว่าเราอาจจะบอกว่ามติครม.อาจจะไม่มีเป็นเป็นผลสัมฤทธิ์อะไรที่เป็นรูปธรรมมากนักแต่ผมคิดว่ารูปธรรมที่ชัดเจนที่สุดก็คือการที่พี่น้องกลุ่มชาติพันธุ์สามารถรวมตัวกันได้แล้วก็มีพลังมากพอที่จะออกมาเรียกร้องเรื่องของตัวเองได้นะครับโดยใช้มติครม.เป็นคล้ายๆเหมือนเป็นกลไกกลางที่จะทำให้เขาแบบมาพบปะพูดคุยกันหรือว่ามาสานพลังกันจนสามารถผลักดันเป็นพรบได้เพราะฉะนั้นอันนี้เป็นความเปลี่ยนแปลงระดับเรื่องเริ่มเบื้องต้นเลยนะครับว่าการมีพรบหรือกระบวนการผลักดันพรบเนี่ยมันไม่ใช่เป็นกระบวนการผลักดันกฎหมายแต่ขณะที่เราผลักดันกฎหมายเนี่ยมันคือกระบวนการพัฒนาคนแล้วก็สร้างคนกลุ่มชาติพันธุ์ให้มีความเข้มแข็งด้วยอันนั้นคืออันที่หนึ่งที่จะเปลี่ยนแปลงนะครับ อันที่สองที่ผมคิดว่ามันจะเกิดการเปลี่ยนแปลงที่เป็นรูปธรรมมากขึ้นคือการเกิดขึ้นของพื้นที่ที่เราเรียกว่าพื้นที่คุ้มครองวิถีชีวิตกลุ่มชาติพันธุ์อันนี้เนี่ยมันคือแนววิธีปฏิบัติที่ผมคิดว่ามันเป็นความก้าวหน้าของสังคมไทยมากนะครับถ้าสังคมไทยจะผ่านพรบฉบับนี้ก็คือว่าเดิมเนี่ยนะครับเวลาเราจัดการพื้นที่นะครับเรามักจะมองว่าพื้นที่เนี่ยวิธีการจัดการพื้นที่ไม่ว่าจะเป็นพื้นที่อนุรักษ์หรืออะไรต่างๆเหล่านี้เนี่ยมันเป็นหน้าที่ของหน่วยงานรัฐนะครับแต่พรบฉบับนี้เนี่ยจะขยายให้เห็นว่าจริงๆแล้วการจัดการที่ดีนั้นเราจัดการแบบมีส่วนร่วมโดยการให้ชุมชนท้องถิ่นในฐานะคน
อืม
ชุมชนดั้งเดิมเนี่ยนะครับเข้ามามีส่วนร่วมในการจัดการพื้นที่ด้วยและการจัดการแบบนี้ มันจะเป็นมันจะทำให้เกิดกลไกที่เรียกว่าเราจะเปลี่ยนคู่ขัดแย้งนะครับไม่ว่าจะเป็นความปัญหาที่อาจจะเกิดขึ้นจากกรณีความขัดแย้งที่จะเกิดขึ้นเนี่ยมาเป็นแนวร่วมในการพัฒนาร่วมกันซึ่งอันนี้มันจะทำให้ลดปัญหาความขัดแย้งที่จะเกิดขึ้นในสังคมไทยได้แล้วก็จะทำให้กลุ่มชาติพันธุ์นั้นมีศักยภาพมากขึ้นนะครับสามารถดำรงวิถีชีวิตของตัวเองได้บนฐานภูมิปัญญาของตัวเองแล้วก็มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นนะครับแบบที่พึ่งตัวเองได้
อืม
อันนี้คือการเปลี่ยนแปลงในระดับชุมชนหรือพื้นที่รูปธรรมครับ ส่วนที่สามนี่นะครับคือการเปลี่ยนแปลงที่ผมคิดว่าจะเป็นผลในระดับโครงสร้างของประเทศนี้นะครับก็คือการเปลี่ยนแปลงในระดับที่เรียกว่ารัฐ จะมีนโยบายที่ชัดเจนนะครับมีแนวปฏิบัติที่ชัดเจนเป็นมาตรการที่คุ้มครองทุกกลุ่มอย่างชัดเจนนะครับจากเดิมเนี่ยเราอาจจะมีแค่เพียงหลักการอยู่ในรัฐธรรมนูญนะครับแต่การมีกฎหมายฉบับนี้เนี่ยจะทำให้เรามีมาตรการที่เป็นรูปธรรมมากขึ้นและที่สำคัญนะครับว่าการที่มีกฎหมายฉบับนี้เนี่ยมันจะไปช่วยลด สถานการณ์ความเหลื่อมล้ำนะครับถ้าชุมชนกลุ่มชาติพันธุ์ได้รับการส่งเสริมสิทธินะครับอคติทางวัฒนธรรมมาถูกลดทอนลงไปหรือว่าคนมีความเข้าใจกลุ่มชาติพันธุ์มากขึ้นการดูถูกเหยียดหยามกันของกลุ่มชาติพันธุ์ก็จะลดน้อยลงนะครับการเปิดโอกาสให้กลุ่มชาติพันธุ์มีส่วนร่วมในการบริหารจัดการพื้นที่ก็จะทำให้เขาเนี่ยสามารถเข้าถึงทรัพยากรได้มากขึ้นปัญหาความเหลื่อมล้ำจะลดลงความรุนแรงความขัดแย้งในสังคมก็จะลดลง
อืม
อันนี้มันคือการเปลี่ยนในระดับที่เป็นโครงสร้างด้วยนะครับ
ค่ะ
ผมเลยคิดว่าการมีกฎหมายเนี่ยมันคือการยกระดับจากมติครม.ที่เป็นคล้ายๆแนวปฏิบัติไปสู่การมีกลไกที่เป็นกลไกที่มีความชัดเจนมากยิ่งขึ้นและจะเกิดผลอย่างที่สามประการที่ผมเรียนไปเบื้องต้นนะครับ
ค่ะมีหลักยึดที่ชัดเจนแล้วก็ทำให้หลายๆฝ่ายทำงานร่วมกันได้สะดวกมากขึ้นนะคะกลับไปที่พี่เก๋ค่ะพี่เก๋คะไม่แน่ใจว่าพอเราพูดถึงร่างพรบฉบับนี้ความหวังในฐานะชาติพันธุ์เองหวังอะไรตอนนี้สำหรับร่างพรบฉบับนี้ค่ะ
หวังก็คือเป็นเรื่องของความมั่นคงนะครับ หวังว่าพรบฉบับนี้เนี่ยจะหยุดความเปราะบางของกลุ่มชาติพันธุ์แล้วก็มาเสริมศักยภาพลดข้อจำกัดเพื่อให้หน่วยงานเนี่ยสามารถทำงานร่วมได้ ไม่มีอคติ แล้วก็
อืม
ตรงตามปฏิญญา สหประชาชาติว่าด้วยสิทธิชนเผ่าพื้นเมือง แล้วก็ตรงตามรัฐธรรมนูญ
ค่ะ
ไทยมาตราเจ็ดสิบที่เรามีแล้วก็สุดท้ายแล้วมติคณะรัฐมนตรีก็มีศักดิ์ศรีสามารถที่จะดำเนินการได้ตามแนวนโยบายที่รัฐได้วางเอาไว้แล้วก็กลุ่มชาวเลเนี่ยสามารถ พัฒนาตัวเองมีความเข้มแข็งลุกขึ้นมามีศักยภาพที่จะร่วมกันพัฒนาประเทศนี้ได้ครับ
ค่ะสั้นๆสักอีกนิดนึงพี่เก๋คะพี่เก๋หวังเห็นการขยับอะไรในระดับรัฐบาล
ผมว่านะรัฐบาลเนี่ยตอนนี้ต้องร่วมปฏิรูประบบเนี่ย สู่ความเป็นสากลซึ่งเรื่องของกลุ่มชาติพันธุ์เนี่ยน่าจะเป็นสิ่งหนึ่งที่ทำให้รัฐบาลเนี่ยถูกยอมรับจากนานาประเทศครับ
อืม ค่ะปิดท้ายที่อาจารย์ต้นค่ะอาจารย์ค่ะขอสักหนึ่งนาทีนะคะอาจารย์ค่ะเรื่องของกลุ่มชาติพันธุ์เรื่องร่างพรบเป็นความหวังจริงค่ะแต่ว่าในระยะที่กว่าจะเข้าสภากว่าจะผ่านเนี่ยอาจารย์มันมีระยะที่ยังคงต้องดูแลเรื่องสิทธิ์ระยะสั้นตรงนี้อาจารย์มองเห็นประเด็นสำคัญอะไรที่ต้องดูแลคะ
ครับผมระยะสั้นที่เราเราต้องดำเนินการนี่นะครับผมตอนนี้เราคิดว่าเราทำเนินการอยู่สามเรื่องด้วยกันนะครับที่จะทำให้เกิดการขับเคลื่อนที่เป็นรูปธรรมมากขึ้นนะครับในเชิงกฎหมายคืออันที่หนึ่งเนี่ยอย่างที่บอกไปเมื่อสักครู่นี้ว่ากระบวนการเคลื่อนกฎหมายนี่นะครับมันอยากจะมองว่าเป็นกระบวนการในการออกกฎหมายอย่างเดียวแต่ถือว่าใช้โอกาสนี้เป็นโอกาสในการทำความเข้าใจกับสังคมให้เข้าใจกลุ่มชาติพันธุ์มากขึ้นคิดว่าอันนี้เป็นการวางรากฐานสังคมไทยอย่างสำคัญที่สุดนะครับว่าเราจะเข้าใจเปลี่ยนวิธีคิดใหม่ต่อกลุ่มชาติพันธุ์นะครับว่ากลุ่มชาติพันธุ์เนี่ยไม่ได้เป็นคนพึ่งพานะครับแต่เป็นคนที่สามารถเป็นพลังกับสังคมได้อันนี้คือสิ่งที่เราพยายามทำอยู่อย่างเร่งด่วนนะครับอันนี้คือส่วนที่หนึ่งส่วนที่สองนี่นะครับผมคิดว่ามันเป็นเรื่องของการทำพื้นที่รูปธรรมให้เกิดขึ้นการขับเคลื่อนด้วยการมีพื้นที่คุ้มครองวิถีชีวิตกลุ่มชาติพันธุ์ซึ่งในกฎหมายก็มีหลักการเรื่องนี้อยู่แต่ว่าคนอาจจะยังเข้าใจเรื่องนี้น้อยนะครับเพราะฉะนั้นในกระบวนการทำงานของเราตอนนี้คือพยายามผลักดันนะครับให้เกิดพื้นที่รูปธรรมขึ้นมาตอนนี้ประกาศไปแล้วสิบสามพื้นที่
อืม
มีของชาวเลที่เสนอเข้ามาอีกสิบเจ็ดพื้นที่ของกะเหรี่ยงอีกสิบหกบวกเจ็ดพื้นที่นะครับเราคิดว่าภายในปีหกห้าเนี่ยเราน่าจะมีพื้นที่นี้ราวๆเจ็ดสิบพื้นที่เจ็ดสิบพื้นที่นี้คือรูปธรรมชัดเจนนะครับที่จะเห็นว่าชุมชนสามารถจัดการตัวเองได้พึ่งพาตัวเองได้อย่างเป็นรูปธรรมแล้วก็จะทำให้เห็นว่าเป็นเป็นตัวอย่างที่เห็นนะครับว่าเราเชื่อมั่นเถอะให้เชื่อมั่นในศักยภาพกลุ่มชาติพันธุ์นะครับเชื่อในจุดยืนว่ากลุ่มชาติพันธุ์มีศักยภาพที่จะพึ่งพาตัวเองได้นะครับแล้วก็เป็นเป็นพลังสำคัญในการพัฒนาประเทศด้วยอันนี้คือเรื่องที่สองที่เราจะทำนะครับส่วนเรื่องที่สามเรื่องเร่งด่วนก็คือว่าเราคิดว่า สังคมไทยเนี่ยยังขาดองค์ความรู้เกี่ยวกับเรื่องชาติพันธุ์อยู่มากนะครับ
ค่ะ
เราอาจจะไม่ค่อยเข้าใจว่าชาติพันธุ์คืออะไรนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่ศูนย์วิทยาสิรินธรทำในฐานะองค์กรวิชาการก็คือการทำวิจัยนะครับการ ทำองค์ความรู้เกี่ยวกับเรื่องชาติพันธุ์ให้มากยิ่งขึ้นนะครับแล้วก็เผยแพร่เรื่องนี้ให้มากยิ่งขึ้นซึ่งจริงๆแล้วกลไกนี้เราก็ทำงานร่วมกับหลายภาคส่วนนะครับร่วมกับไทย พี บี เอส เองนะครับในการนำเสนอประเด็นต่างๆเกี่ยวกับกลุ่มชาติพันธุ์เพื่อจะให้สังคมไทยเนี่ยมีองค์ความรู้ที่ชัดเจนเกี่ยวกับกลุ่มชาติพันธุ์เข้าใจกลุ่มชาติพันธุ์อย่างถูกต้องมากขึ้นแล้วก็จะเป็นแนวร่วมกันนะครับในการขับเคลื่อนเรื่องพรบกลุ่มชาติพันธุ์ต่อไปในอนาคตครับ
ค่ะเอาละค่ะชัดเจนว่าร่างพรบฉบับนี้เป็นความหวังนะคะวันนี้ขอบคุณทั้งอาจารย์ต้นแล้วก็พี่เก๋ที่ร่วมพูดคุยในรายการไทย พี บี เอส แล้วก็คุณเล่าเราขยายจะตามประเด็นนี้ต่อนะคะเพราะว่ายังมีอีกหลายขั้นตอนขอบคุณทั้งสองท่านค่ะ
ขอบคุณมาก
คุณผู้ชมคะเรื่องร่างพรบเนี่ยโจทย์สำคัญอย่างหนึ่งก็คือว่าถ้าสามารถทำได้จริงนอกเหนือจากคุ้มครองสิทธิ์เราจะทำให้เสียงของกลุ่มชาติพันธุ์ชนเผ่าพื้นเมืองนั้นดังมากขึ้นนะคะเพราะเอาเข้าจริงคนกลุ่มนี้อยู่ใกล้กับฐานทรัพยากรซึ่งเขามีวิถีชีวิตในการพึ่งพิงและดูแลฐานทรัพยากรของเราทุกคนด้วยนะคะ